สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สบายดีกันนะคะจะมีข่าวดีมาบอก มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะช่วยพี่น้องชาวไทยทุกคน อันนี้ฟาลิเซีย ซึ่งพวกเราอะฉี่กระปริบกระปรอยอยู่นะคะ ตอนนี้หลังจากรับประทานไปแล้ว ตอนนี้สบายตัวนะ เพราะว่าไม่ต้องไปกังวลตรงนั้นอีกแล้ว เดินทางจะใกล้จะไกล ไม่มีกระปริบกระปรอยแล้ว ไม่งั้นแหมเวลาไปงานที่ห้องน้ำกับเวทีอยู่ไกลๆแม่เอ้ยต้องเปลี่ยนหมดทั้งชุดอีกนะคะ ตอนนี้สบายดีแล้วค่ะ ปัสสาวะบ่อยกระปริบกระปรอย ไม่เคยบางทีก็แสบบางทีก็เจ็บอะไรเนี่ยกลั้นก็ไม่อยู่นะคะ ถือว่าโชคดีค่ะเพราะได้รับประทานตัวนี้ฟาลิเซียแล้วเนี่ยสะดวกสบายไปไปไหนมาไหน ไปนั่งบ้านใครก็ไม่ต้องไปขอเขาเข้าห้องน้ำบ่อยๆแล้ว เรียกว่าลืมไปแล้วเรื่องนั้นลืมไป ของดีต้องบอกรักแฟนเพลงแล้วแฟนรุ่นสาวเราเนี่ยนะเลขเจ็ดขึ้นหน้าเนี่ยมันก็ยิ่งวุ่นวายยุ่งยาก เราจะไม่สวยขึ้นมาก็ช่างเถอะ แต่ให้ร่างกายภายในเราสบาย ฟาลิเซียเกี่ยวกับปัสสาวะกระปริบกระปรอยค่ะ